สาวเอ๋ยแม่สาวสมัยใหม่แต่งตัววิไลเธอชอบนุ่งกางเกง
ร่วมสืบสานอนุรักษ์บทเพลงที่หาฟังยากจากแผ่นเสียงต้นฉบับโดย
ส่งเสียงกันอย่างครื้นเคลง บางเดินร้องเพลงกันเกลื่อนทั่วกรุง
ลมโชยปัตตานี
บุมบะใบเซโอละเฮโอละชา นานาในฟังทีเอ้ยนานาในฟังทีเสียงกลองเพราะดีเพราะตีรมนา
เออเออเงยจะขอเกินกล่าวถึงเรื่องราวของหญิงจะขอพูดความจริงนะเรื่องผู้หญิงมากหน้าสมัยนี้มีแปลกๆฝรั่งจีนไทยแขกแม้แต่งกันอย่างโสภาไม่ว่ารองเท้ากระโปรงหรือว่าสโรงปาเตะเดินตามถนนกะเกะดูมันช่างเตะในตาแม่ทำผมลายแบบมีทรงแฟบทรงสูงเดินไปไหนเป็นฝูงแม่คุยฟุ้งทำวางท่าแม่นุ่งกระโปรงฟิตฟิตใส่เสื้อเว้านิดเว้าหน่อยเห็นผู้ชายชะมดชะมอยแม่นึกว่าตัวสวยสง่าบางคนนุ่งกระโปรงปลีดเดินกรีดกรายหน้าโรงหนังแต่ในกระเป๋าไม่มีสตังค์โออะนิจังอนิจจาบางผัดหน้าทาแป้งบางคนก็ไม่แปลงฟันเป็นสิ่งที่น่าขบขันของตัวฉันเลือละอาอย่าแต่งนักเลยผู้หญิง มันเกินความจริงอย่างว่าอาถ้าคืนแต่งจะโศกาจะต้องมานั่งโศกัน
เป็กพอบุมบะใบเซโอละเฮโอละชา นานาได้ฟังทีเอ้ยนานาได้ฟังทีเสียงกลองเพราะดีเข้าตีรมนา
ลมโชยปัตตานี
เออเออเงยบ้าอ่างแต่งตัวแบบจิกกีดูท่าทีถ้าเป็นโกรูปร่างเหมือนทรงแตงโมดูแล้วน่าเวทนาบางก็ยอมผมแดงทำเรียนแบบเหมือนฝรั่งแม่ไม่นึกดูบ้างว่าใครเขาเห็นจะละอาเวลาเดินสายทวิตทำขาบิดขาเบี้ยวเห็นผู้ชายเข้าไปเกี่ยวแม่เดินเลี้ยวเข้าไปหาปากก็เคี้ยวหมากฝรั่งทำเสียงดังจุบจับแม่เดินติดนะคิดขยับว่างถ่ายซับเงินตราบางเดินเป็นกลุ่มๆเพื่อล่อหนุ่มตามถนนเห็นชายเฉียดเป็นเดินชนเพื่อให้เขาสนทนาบางก็ร้องเพลงกันคลื่นเพลงเบนเดอรีทำท่าอาทางเหมือนชะนีอีตอนจะถูกเอาไปฆ่าที่ผมร้องมาเป็นกรก็เพื่อจะสอนยิ่งไทยให้กลับตัวกลับใจเสียใหม่จะได้ไม่มีใครว่าอย่าเห่อเหิมเสริมแต่งไปแข่งกับพวกดาวหนังให้มองย้อนมาดูข้างหลังเอาแบบอย่างยาย่าอย่านึกว่าตัวดีเด็ดเออเงย จะต้องนั่งเช็ดน้ำตานะถ้าไม่เชื่อเจ้าต่อว่าจะต้องโศกาทุกวัน
เป็กพาบุมบะใบเซ
ร่วมสืบสานอนุรักษ์บทเพลงที่หาฟังยากจากแผ่นเสียงต้นฉบับโดย
โอละเฮ โอละชา นานาได้ฟังทีเอ้ยนานาได้ฟังทีเสียงกลองเพราะดีเข้าตีรมนา
ลมโชยปัตตานี